นิทานเรื่อง ตำนานเหล่าผู้กล้าแห่งป่า ณ ป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่แล้ววันหนึ่ง หายนะก็มาเยือน เหล่าสัตว์ร้ายจากป่าฝั่งตรงข้าม บุกเข้ามาขโมยอาหาร ขับไล่สัตว์ออกจากบ้าน และสร้างความหวาดกลัวให้กับสัตว์ทุกตัว ท่ามกลางความสิ้นหวัง เหล่าสัตว์ผู้กล้า5ตัว ตัดสินใจ ลุกขึ้นต่อสู้ เพื่อปกป้องบ้านเกิด สิงโต ราชาแห่งป่า ผู้มีพลังอันแข็งแกร่ง เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ เป็นผู้นำการต่อสู้ นกฮูก ผู้รอบรู้ เฉลียวฉลาด คิดกลยุทธ์วางแผนเพื่อเอาชนะ หมาป่า ว่องไว ดุดัน พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ช้าง ยักษ์ใหญ่ใจดี แข็งแรง อึดทน คอยปกป้องสัตว์ตัวเล็ก กระรอก ว่องไว ปราดเปรียว ทำหน้าที่สื่อสาร ส่งข่าวสาร เหล่าผู้กล้า ฝึกฝนกันอย่างหนัก วางแผนกันอย่างรอบคอบ พวกเขารู้ว่าศัตรูมีจำนวนมากกว่า แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ ด้วยความกล้าหาญ ความสามัคคี และสติปัญญา พวกเขาพร้อมเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรค วันแห่งการต่อสู้ เสียงคำรามของสิงโตดังกึกก้องไปทั่วป่า เหล่าสัตว์ร้ายต่างก็ตกตะลึง นกฮูกวางแผนลวงศัตรู หมาป่าโจมตีอย่างฉับไว ช้างใช้พลังอันมหาศาลปกป้องสัตว์ตัวเล็ก กระรอกส่งข่าวสาร ประสานงานอย่างรวดเร็ว การต่อสู้นั้นดุเดือด เหล่าผู้กล้าสู้รบอย่างกล้าหาญ แม้จะได้รับบาดเจ็บ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ ในที่สุดด้วยความสามัคคีและความกล้าหาญ เหล่าผู้กล้าก็เอาชนะศัตรูได้ พวกเขาขับไล่พวกมันออกไปจากป่าได้สำเร็จ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความกล้าหาญแม้จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ จงอย่ายอมแพ้ จงลุกขึ้นต่อสู้ด้วยความกล้าหาญ ความสามัคคี พลังของมิตรภาพ การร่วมมือร่วมใจกัน สามารถเอาชนะสิ่งใดก็ได้ สติปัญญา จงใช้สติคิดวิเคราะห์ วางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่า แม้วิญญาณจะเล็ก แต่หากเรามีความกล้าหาญ ความสามัคคี และการใช้สติปัญญา เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆ และปกป้องสิ่งที่เรารักเอาไว้ได้นะคะ